กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Football Today เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับทางด้านมิเกลทานากะนะครับ เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยมีเกมหนักเกมใหญ่รออยู่นะครับที่จะพบกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับในฟุตบอล คาราบาวคัพนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเจอกับทางด้าน Nottingham Forest ในลีกกันก่อนดีกว่าครับผม โอเคมา training กันเลยครับผม ก็จะ training ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอาจจะเปลี่ยนอันนี้เป็น Defense ก่อนแล้วกันนะ Defending นะครับโอเค โอ้แต่ว่าฟิตเนสมันไม่10%เอ้ยมันไม่ 10%พอดีอ่ะ โอ้โหนักเตะมันก็จะอันนี้เหนื่อยกันหน่อยนะครับ มี reserve team คนไหนที่ผมควรที่จะดันขึ้นมาแทนพวกนี้ไหมอ่ะ เพราะตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะใช้ใครแล้วไง พวกที่อยู่ข้างชุดใหญ่ของเราตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็เลย เดี๋ยวผมขอลองไปดู นักเตะที่เราปล่อยยืมนะว่ามีใครบ้างนะครับ ถ้ามีก็อาจจะดึงกลับมาให้หมดเลยนะครับ มี3คนนี้ใช่ไหมครับ กาเดเนอร์เนี่ยให้ไปนั่นแหละครับผม คนนี้เหรอสลักเหรอเอาไงดี เดี๋ยวค่อยเรียกก็ได้ฮะเราใช้พวกนี้ก่อนไหวไหมไม่รู้เลยครับ แต่กองหน้าเนี่ยคือมันมีดีแลบกับทางด้านฟินิกซ์นะ ผมก็เลือกใช้ดีแลบอะครับเพราะว่าฟินิกซ์เนี่ยมันอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปั้นไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ มีคนหนึงก็คือทางด้านคนนี้ครับผมแจ็คฟินนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าเราจะดันขึ้นมาดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ชุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่านะ อย่างน้อยๆเนี่ยผมอยากจะได้แชมป์คาราบาวไม่ก็ FA เลยครับเผื่อเราได้ไปเล่นบอลยุโรปนะ อย่างน้อยๆได้บอลยุโรปสักถ้วย แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วแบบว่าช่วง3ที่4ที่5ที่6ที่พอไปเล่นเพลย์ออฟได้อะผมก็อาจจะ เรียกว่า ก็อาจจะเอาชุดเล็กลงเลยนะในบอลถ้วยเพราะว่าเราจะไปลุ้นเข้ารอบอาจจะดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นแผนนี้ดูนะครับผมทางด้านแผน4 1 3แล้วก็2นะครับ เป็นแผนแบบนี้นะลองดูฮะลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ กองหลังเนี่ยวันนี้ขอพักทางด้านของเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยใช้มิลเลอร์ครับผม11ตัวจริงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาอันนี้วานกิเกลลงออกไปแล้วก็เบนเดวิสนะครับจะเล่นคู่กับเรียนนะ ลองดูครับว่าแผนนี้จะโอเคหรือเปล่านะถ้าไม่โอเคก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับผมในแมตช์หน้านะ นี่ฟุตบอลลีกวันเหมือนเดิมผมโอเคท่านผู้ชมแมตช์นี้พบกับ Nottingham Forest นะครับ วันนี้เปิดบ้านเลยนะครับที่ Technique Stadium นะครับผม วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับ ถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยเอ้ยไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าถือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับที่เราเจอนะ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นทีมรุ่นใหญ่ในแชมเปี้ยนชิพเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Nottingham Forest นะ แต่ปีนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ เลื่อนชั้นนะครับ แต่อาจจะยากหน่อยนะ เพราะว่า เริ่มมามัน 6-7 แมตช์แล้วลังที่ 14 ที่ 15 เลยนะครับดังนั้นยากครับ แต่ว่ามันยังมีเวลาอีกเยอะฮะผมบอกเลย ถ้าที่เหลือเราแบบว่าเรียกว่า 3 แต้มได้หมดนะ มันก็เป็นไปได้ฮะที่เราจะได้ เดวิสผมโดนใบเหลืองนาทีที่ 21 นะครับ นักเตะจาก Nottingham Forest ได้บุกมาที่เป็นเตะฟรีคิกครับผม ริวเวสครับผมกองหลังที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาได้เปิดโยนเข้าไปลุ้นข้างในได้โขกแล้วเป็นประตูครับผมเลียมคูแลนนะผม1-0นะผม chesterfield ขึ้นนำเลยครับผม จากทางด้านของเลียมคูแลนนะครับในนาทีที่ 26 นะครับ ผมจะเปลี่ยนทางด้านของแคปเปอร์อูบาสกี้คนเดียวแล้วกันนะในแมตช์นี้นะ จุดโทษเนี่ยจะให้ทางด้านของมาโรอิคาดี้นะครับเป็นคนเตะนะ กัปตันทีมเนี่ยให้เรียนแล้วก็ให้ลอริสแล้วกันนะครับลอริสนะ เพราะว่าเดี๋ยวมาต้าเนี่ยจะต้องออกนะครับผม ให้ใครเตะได้มั่งโอเควานเดบูแมนน่าจะดีที่สุดในทีมแล้วนะครับเตะทุกอย่างเลยนะ อันนี้เนี่ยพอเรานำแล้วเนี่ยผมอาจจะปรับให้มาเป็น normal แล้วกันนะครับก็คือไม่ต้องบุกมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าตั้งเกมรับนะ เรียกว่าบุกแบบปกติแต่ว่าไม่ต้องแบบไปขึงไม่ต้องอะไรมากก็ส่งบอลไปหาช่องไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันนะว่าทีมเราจะรักษาสกอร์นี้ตั้งแต่นาทีที่ 26 นะครับไปได้จนถึงนาทีที่เท่าไหร่นะ แต่ผมเชื่อว่าเรา เรียกว่า รักษาสกอร์นี้ได้จนจบเกมผมมั่นใจอย่างนั้นนะ เพราะอย่างน้อยๆชนะแมตช์นี้เป็นกำลังใจนะครับแต่ว่าโอ้โหฮะ พูดอยู่เลยฮะว่ามันจะรักษาสกอร์ได้ครับผมมาอีกแล้วฮะ จ่ายเข้ากลางได้ซัดจอดจ่อไม่เหลือเลยครับผม อีแมนเนลครับผมโอ้โห1-1ครับผม Nottingham Forest ตีเสมอเลยครับ โอ้โห เสมออีกครับท่านผู้ชม เสมอฮะ1-1ครับผมทางด้าน chesterfield วันนี้เปิดบ้านเสมอครับผมกับทางด้าน Nottingham Forest ครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหนำได้ตั้งนานนาที80เสียโถ Man of the Match วันนี้เป็นโอ้โหรีวาสผมกองหลังตัวใหม่ของเรานะ แกอายุเท่าไหร่อ๋อ26ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะ เซ็นพวก free agent เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตามที่ผมเห็นเลยนะครับว่านักเตะเราน้อยมากนะครับผม ว่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปหา กองหลังที่อายุน้อยๆนะครับผมเซ็นเข้ามานะครับ แต่ว่าขอมีหน้านะขอมีหน้าจริงก่อนนะครับ แอสตันวิลล่าแพ้ลิเวอร์พูลนะครับผมคู่แข่งของเรานะ เดี๋ยวนะต้องตอบอันนี้ก่อน อาบูลินก็เดี๋ยวจะหาแมตช์ให้ลงอยู่แล้วแหละ จะหากองหลังมาปั้นสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่ากองหลังอายุเยอะๆเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วนะครับอย่างเคลียร์อะไรพวกนี้แล้วบางทีความฟิตเนี่ยมันเพิ่มไม่ทันแมตช์ที่เราจะใช้มันก็เลยจะแบบว่า บางทีมันก็เลยดูเหมือนว่าเราขาดกองหลังนะครับ อ๋อแต่ที่จริงเราไม่ได้ขาดกองหลังนะแต่ว่า แค่กองหลังไม่ฟิตนะครับ ดูหน่อยครับว่ามีกองหลังฟรีเจนต์คนไหนที่น่าสนใจหรือเปล่านะ โอ้โหพวกนี้มันไอ้นี่เกินไปอ่ะ คืออายุน้อยนี่ไม่ต่ำกว่า25แล้วเอ้ยไม่เกิน25ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมว่านะ มีคนนี้ท่านผู้ชม เจเดนนะฮะโอ้โหชื่อข้างหลังยาวมากผมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็มีคนนี้ให้อีกคนหนึ่งมาโก้อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ มาโก้เบสเซียนี่นะครับ ก็อายุน้อยนะ มีอีกไหมอ่ะคือผมไม่อยากได้ที่มันเป็นแบบ free agent ที่เกมมันสร้างอ่ะบางทีอ่ะ เดี๋ยวนะฮะขอดูรอบสุดท้ายครับผม ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราไปเลย มีคนนี้ฮะ แอนตันสกิปเปอร์นะ เดี๋ยวขอ shortlist ไว้ก่อนนะครับผม มีใครอีกไหมเอ่ย ไม่มีหน้าแล้ว เนี่ยไม่มีหน้าแล้วอะ งั้นเดี๋ยวผมจะทำการเซ็นทางด้านสกิปเปอร์มาเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เซ็นมาเลยฮะสกิปเปอร์เซ็นมาสัก3 ปีก่อน 120,000ถ้วนได้ไหม เซ็นเอาไว้ก่อนนะผมเอนทอนสกิปเปอร์เผื่อพวกนั้นมันเจ็บอะนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ดังนั้นเอาโจดิกบี้ออกไปเลยผมมาเป็นสำรองแทนทางด้านของโจดิกบี้นะ เชลซีชนะเลสเตอร์นะครับซาลฟอร์ดชนะกีลิงแฮมนะแล้วก็เฟรเซอร์นอร์เดนชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับเอาตรงๆนะผมว่าเราเสมอบ่อยไปหน่อยนะครับ Attacking เนี่ยเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะมา Physical ก่อนนะครับให้มัน ความฟิตเต็มหน่อยนะ คือบางทีบอลแชมเปี้ยนชิพเนี่ยบางทีมันก็จะคือ หมายผมเข้ามาแผน 4-3-3 นี่ครับผมโดยสตีเวนเจอราร์ดวันนี้แข่งที่บ้านเรานะครับแข่งที่เทคนิควีสเตเดียมนะ วันนี้ผมจะวางเกมรับเลยแล้วกันนะครับ วางเป็นเกมรับให้นักเตะเลยเนาะ แล้วก็ โอเคประมาณนี้ฮะ ตัวยิงจุดโทษเนี่ยให้เป็นอีคาดี้นะ บูแมนให้หมดฮะ กัปตันให้เป็นฮูโกยอริสนะครับผม แมตช์นี้เนี่ยผมขอวางเกมให้ defensive ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ ใช้ทางด้านนี้เคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับรีวัสเนี่ยแมตช์นี้ให้เป็นสำรองนะครับผมแล้วก็สกิปเปอร์เนี่ย ไว้ก่อนนะสกิปเปอร์นี่ครับผมคนนี้เลยนะ ที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับค่าพลังก็ดูไม่ได้แย่เลยนะครับ อายุ 25 ปีนะครับ อ้าวไม่ใช่ทางด้านของเจอราร์ดเหรอ แซมอาราไดเขาคือใครท่านผู้ชมผมเคยได้ยินชื่อเขานะครับ เป็นโค้ชสักทีมหนึ่งนะครับผมดูแค่นั้นนะท่านผู้ชม โค้ชในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมว่าใช่ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้แกอยู่ทีมอะไรนะครับผม วันนี้เจอแอสตันวิลล่าของแซมอาราไดส์ครับเอ้ยลุงคนนั้นไงใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่เอ้ยใช่ปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เป็นทีมอะไรไม่แน่ใจนี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไรผม เขามีวูดแมนนะครับผมมี วอลเกอร์ปีเตอร์นะครับผม มีโรดอนด้วยนะมีคอนซ่าแทงก้านะครับเชลวี่นะ กองหน้าวันนี้ใช้เป็นวิลเลียมส์นะครับผม ของเราก็ชุดเดิม 100% นะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องถ้าเก็บชัยชนะได้เนี่ยดีนะครับ เพราะว่าตามที่ผมบอกนะว่าผมต้องการไป ฟุตบอลยุโรปนะครับ เริ่มเกมมาถ้าการครองบอลเขาเยอะกว่าลูกยิงเขาเยอะกว่าก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมรับนะแมตช์นี้ เรียนนะโดนไปเหลืองตั้งแต่นาทีที่7เลยนะ เหมือนแซมอาราไดเขาจะอยู่ทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมนะ น่าจะใช่นะครับผม น่าจะอยู่อันนี้ครับผม ทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะ เหมือนจะอยู่ลีกเราด้วยหรือเปล่านะฮะฤดูกาลนี้ไม่แน่ใจนะครับผม แซมอาราไดนะครับ ดูจังหวะนี้กันก่อนนะผม เขาได้บุกขึ้นมา เชวี่โยนขึ้นไปแล้วได้โขกโอ้โหครับผม ทางด้านคาเมริกครับผม 1-0 นะแอสตันวิลล่าขึ้นนำเลยครับ โอ้โห จบเกมก่อนนะ จบครึ่งแรกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขนี่นิดนึง เราอาจจะต้องบุกตรงกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนทางด้านของอันนี้นะครับผมกองหน้านะ แล้วก็อูบาสกี้ฮะลงไป อีกคนหนึ่งเป็นแวนกิเกลแล้วกันนะครับผม3คนรวดนะผมตั้งหลังในครึ่งหลังนะ รอดูว่าผมว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับนักเตะ3คนนะ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรผมก็ต้องยอมรับครับผม แต่ยังไงก็ต้องพยายามชนะให้ได้มากที่สุดเลยครับ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไปลุ้นเลื่อนชั้นต่อก็ได้ฮะลุ้นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะ เข้าสู่ช่วงประมาณเกือบจะ10นาทีสุดท้ายแล้วครับ ของเกม ยัง1-0นะผมที่แอสตันวิลล่ายังนำอยู่นะ แล้วก็เป็นโอ้โหจบเกมเลยครับผม chesterfield วันนี้เปิดบ้านพ่ายแอสตันวิลล่าครับผม0-1นะครับ ตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพทันทีครับผมอย่างนี้ Man of the Match เป็นทางด้านวูดแมนนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่า ทีนี้เราก็จะไม่มีโปรแกรมทางด้านคาราบาวแล้วนะ เราตัดออกไปได้เลยนะครับผมก็จะมีแต่ลีกให้เราได้ เน้นกันนะครับ ผมบอกเลยนะที่เหลือผมจะเน้นทุกแมตช์แล้วนะครับลีก รอบต่อไปแอสตันวิลล่าเข้าไปเจอกับวูลแฮมตันนะครับผมลิเวอร์พูลตกรอบนะครับผมพ่ายเชลซีนะ มีคู่ใหญ่ไหมมีแค่เชลซีกับเวสต์แฮมนะครับที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะ เพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยไปเจอทางด้านชาร์ลตันแอตแลนติกนะครับ แล้วก็ซิตี้เนี่ยไปเจอทางด้านแมนสฟิลด์ทาวน์นะ อาร์เซนอลพบวัตฟอร์ดด้วยผม ใหญ่สุดก็น่าจะเหมือนที่ผมบอกเลยฮะเชลซีกับ เวสต์แฮมเนาะ ดิมบ้าเนี่ยผมจะขึ้นขายให้เลยนะครับผมส่วน เวสต์วาเนี่ยเดี๋ยวหาแมตช์นะ ตอนนี้เราห่างจากที่1อยู่11แต้มนะครับเราห่างอยู่จากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะโซนที่จะไปเน้นเล่นเพลย์ออฟเนี่ยอยู่แค่5แต้มเองนะครับดังนั้น มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงครับผมดูพวกนี้หน่อยครับผม ยิงประตูมากที่สุดครับผมดาวซันโวนะครับที่1เป็นทางด้านบาร์คลีย์ครับผมจากดาร์บี้เคาน์ตี้ให้ยิงไป8ลูก ที่2ร่วมผมเป็นทางด้านบูลเวสันนะครับผมกับเลียมคูแลนนะครับผมบูลเวสันเนี่ยจากรีดิ้งนะส่วนเลียมคูแลนเนี่ยจาก chesterfield นะครับ6ลูกทั้ง2คนนะผมแล้วก็อีกคนนึง อันดับที่3เนี่ยเป็น5ลูกนะครับผมมีเอ็ดเวิร์ดจาก บอร์นมัธแล้วก็เมเต้ผมจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะ แอสซิสต์ผมมีเมอร์ฟี่นะครับ6ครั้งนะ มีลีเมอร์โลนะ6ครั้งนะครับผมการเนอร์ฮะ6ครั้งเหมือนกัน แล้วก็มีเซวาร์ดกับวีเดสเนี่ยเท่ากันนะครับ ของเรามี top player คนหนึ่งผมก็คือทางด้านเควินดิงส์นะครับผม โอ้แล้วเรามีติด top อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับผมก็คือทางด้านโดนใบแดงนะครับผม6แมตช์เนี่ยมาต้าโดนไป1ใบนะครับขึ้นที่1เลยนะไม่รู้ทำไมเขาให้ที่1เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่าฮะว่า อย่าลืมว่าเราขึ้นมาจาก National League ดังนั้นทุกทีมในเนี้ยคือทีมใหญ่หมดเลยนะครับ ทำไมผมดูแล้วเงินผมมันลดตลอดเวลาเลยวะ เดี๋ยวนะ หรือว่าผมไม่ได้ต่อสัญญาสปอนเซอร์เหรอ ผมจะต่อสัญญาสปอนเซอร์ทุกๆ1ปีนะครับผม1ปีตลอดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปต่อ2ปีเนี่ยทุกๆ2ปีเนี่ยตอนขึ้นพรีเมียร์ลีกนะ sponsorship ก็ต่อไว้แล้วนะทำไมเงินมันลดจัง นี่สกิปเปอร์ก็ยังให้เป็นสำรองอยู่นะครับผม วันกิกเกลเจ็บเอาคนนี้ก็ได้ฮะสมุดลงมานะ วันนี้11ตัวจริงก็ถือว่าพร้อมพอสมควรนะครับผมจะลองให้อเล็กซานโดรลงไปเล่นแทนมิลเลอร์บ้างนะเผื่อมันจะดีนะครับ แล้วก็ให้ทางด้านรีเดสผม เล่นแทนนะ ให้เป็นนี่เลยโอเค กูเล่นไหนให้เป็นยิงด้วยยิงทั้งสองคนเลย ไม่ต้องมีใครพักบอลหรอก ก็ acting นะ attacking แล้วก็ normal ตรงนี้ก็ mix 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 โอเค ตามนี้เลยผม 11 line up ตัวจริงเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ วันนี้ก็มีริกซานโดรนะครับ ได้โอกาสลงมาเป็นตัวจริงในตัวจริงนะครับผมแทนที่ของทางด้านเควินมิลเลอร์นะครับ อีกคนนึงก็คือริวสลงมาแทนที่ของซิมอนเคลียร์นะ เพื่อหลาย ๆ อย่างมันจะดีขึ้นนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวนักเตะนะ โอเคฮะ เกมเริ่มแล้วครับผม วันนี้มาที่บ้านของทางด้านเรดดิ้งเลยนะครับ กองเชียร์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเรดดิ้งนะ สำหรับสนามเนี่ยนะครับ ดูแล้วคนก็เข้าเยอะอยู่นะครับ วันนี้เหมือนเราจะมาในชุดสีขาวนะครับ เรานะ เขามาชุดสีฟ้าผม ชุดสีฟ้าน้ำเงินนะประมาณนี้นะครับ ผ่านไปเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ก็ยัง 0-0 อยู่นะครับ ผมส่งอูบาสกี้ลงไปแทนทางด้านของเรียนแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยส่งครีโทแลนด์นะครับ ลงไปแทนทางด้าน อีคาดี้นะ ให้ work into box แล้วกันนะครับผม ครึ่งแรกทั้งครึ่งเนี่ยเหมือนเราจะยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับ สักลูกนะ มีโอกาสยิง3นะครับ ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับผม ผ่านไป 60 นาทีผมก็ยังไม่มีอะไร คอนิกครับผม คอนิกเลี้ยงขึ้นมา โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องโดนอยู่แล้วผมหลุดซะขนาดนี้ไม่ประกบใครเลย บอวาซ่อนนะผมคนนี้เหมือนจะเป็นดาวซันโวร่วมกับทางด้านของเลียมคูแลนด้วยนะ วันนี้มายิงที่บ้านเราเลยฮะ โอ้โห โดนเตะมุมอีกครับผมอย่างนี้แพ้อยู่แล้วฮะชัวร์ เปเยโรจะเตะมุมเข้าไปผม ได้เปิดขึ้นไปลุ้นที่ โอ้โหฮะ เป็นประตูผมมิเชล มอริสันนะผมซัดเข้าหม่งเข้าไปฮะลูกนี้ 2-0 นะผม โอ้โห จบฮะ ผมบอกเลย ทำไมฟอร์มมันแย่ก็ไม่รู้นี่ครับผมฤดูกาลนี้ ยังได้บุกหรือเปล่าฮะบูแมนวาเดบูแมนยังไงยังไง ได้เปิดนะผมลูกนี้ถึงใครเป็นเลียมคูแลนนะผมลูกนี้มงเข้าไปครับผมอาจจะเทียบเท่าทางด้านของ บอลวาซันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูดาวซันโวอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ โอ้แล้วท้ายเกมมีเซอร์ไพรส์ไหมไม่มีแล้วครับอย่างนี้ไม่มีครับผม2-1ครับผมเรสดิ้งชนะผู้มาเยือนอย่าง chesterfield ผมโอ้โห ทำไมก็ไม่รู้ว่าผมฤดูกาลนี้ฟอร์มเรามันไม่ดีเลยนะครับ ต้องพูดแบบนี้ฮะ โอ้โหโคตรฟอร์มโคตรแย่ผมบอกเลย ต้องบอกอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม ฟอร์มโคตรแย่เลย แต่อย่างน้อยเราก็ยิงได้นะครับลูกหนึ่งนะ โหแล้วเวสต์บอมเขาก็ชนะไปด้วยนะครับ มาต้าก็นายก็ได้ลงแทบทุกแมตช์นะเล็กซันโดก็ไม่ได้ดีครับผมแพ้ไปแมตช์เดียวจาก5แมตช์หลังสุดนะมี24แต้มนะครับโอ้โห แพ้แมตช์เดียวเองนะครับห่างจากที่6อยู่8แต้มนะครับก็ยากอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นบัคเกอรี่อยู่เหมือนเดิมนะครับผมที่อยู่ที่9ลูกนะแล้วก็เทียมคูแลนก็กำลังตามมานะครับ บาซ่า 4-0 นะผมชนะเบนฟิก้าไปสเปอร์ชนะดอร์ทมุนด์ 4-0 เหมือนกันนะ เชลซีก็ชนะแชตตาโดเนตนะครับ 3-1 โอเคท่านผู้ชม part นี้ผมไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ